ที่ประเทศอื่นๆก็มีคนไทยไม่เห็นเขาแบบจะดีใจอะไรอย่างเงี้ยนะว่าที่เซอร์เบียเป็นประเทศเล็กๆนะคะ แล้วมีคนไทยมาอยู่ไม่ถึงสามร้อยคนนะคะทางประเทศ นี่ ผมเก็บ ไปก่อนเนาะ
มีไหมอ่ะ ลูกใหญ่ๆไม่มีแล้ว
เยอะงาม
ดำหมดเลยเนาะมันอยู่กับดินเนาะ
เออมันดกโพด
เล็กเนาะพ่อเขาคิดถึงลูก
ฝักแมวค่ะ คนไทยปลูกเองนะคะทุกคนค่ะนี่ก็ยังไม่หลุดก็ให้มันอยู่ไปก่อน ลูกเล็กๆบางอันมันหนามมันมันเยอะอะบางอันหนามมันไม่เยอะอะเนี่ยแต่หนามตัวนี้มันไม่ได้แข็งนะเวลาเราจับอะ โอ้ย โอ้ยมันเยอะมาก ไม่กล้าเหยียบ ทุกมุมเนี่ยคือมีผักผักแมวนะคะผักแพ้วผักแมว ฝักแมวเนาะเขาเรียกฝักแมว ทุกคนคะเยอะมาก นะคะพี่พี่เห็นไหมโอ้นั่น จับไปก็ร่วงนะคะแต่นางให้มาเก็บค่ะวันนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะของ การเก็บผักฤดูเก็บผักเนาะเพราะว่าหิมะมันใกล้จะมามันยังไม่มาค่ะทุกคนแต่ว่า ตอนดึกๆเนี่ยมันจะเหลือแบบหนึ่งสององศาและบางวันมันก็ติดลบนะมันก็ทำให้ผักเฉาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะบ้านชนบทในเซอร์เบียค่ะชนบทจริงๆเลยนะคะวันนี้อุ้มก็มาอยู่ที่สวนผักของพี่สาวคนสวยอีกแล้วนะคะ พี่กอมของเราค่ะเจ้าของสวนผักไทยในเซอร์เบียนั่นเองค่ะวันนี้นางอนุญาตให้อุ้มมาเก็บฝักแมวนะคะถ้าอุ้มพูดไม่ผิดนะพี่ๆค่ะเนาะ ฝักแมวฝักแมว พี่กอม มันชื่อฝักแมวไหมพี่
ฟักแมว
ฝักแมวนั่นแหละเนาะ
ใช่ค่ะฟักแมวหรือมะระหวาน
โอเคใช่มันคือฝักแมวหรือมะระหวานนั่นเองค่ะแต่
ตาโยเต้เขาเรียกตาโยเต้ด้วย
ตาโยเต้อ๋อพี่กอมบอกนะคะว่าเขาเรียกว่าตาโยเต้อันนี้อุ้มก็เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันเนาะ มันเยอะมากค่ะแล้วแกบอกว่าปลูกปีนี้ปีแรกนะคะ นางไปได้พันธุ์นี้มาแล้วเขาก็เขียนว่ามันเป็นพันธุ์ เอ่อเม็กซิโกนะคะนางก็เลยแบบว่าเออมันจะเหมือนของไทยหรือเปล่าพอปลูกออกมาแล้วมันก็จะมีหนามนะคะทุกคน นี่นะคะ แต่หนามตัวนี้มันไม่ได้แข็งนะเวลาเราจับอ่ะมันก็สามารถแบบ เนี่ยค่ะมันไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับเราเลยเวลาเราจะทานเราก็เอามีดแบบปอกๆเปลือกมันออกนะคะแล้วก็ หนามมันก็จะหายไปเองค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยววันนี้อุ้มจะพาทุกคนนะคะมาลุยเก็บนะคะเพราะว่านางโยนครุมาให้อุ้มแล้วนะคะบอกให้อุ้มเก็บให้หมดเลยค่ะเพราะว่าหิมะจะมาเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาเลยค่ะ ดีใจดีใจค่ะดีใจ นะคะทุกคน โอ้โห เยอะมาก คือมีทุกข้อเลยนะ เนี่ย พี่ดูนะคะ มีทุกข้อเลยนะ ตรงนี้นะ มะเขือเทศก็เต็มเลย บ้านนี้ของกินเยอะมาก มาตรงนี้ค่ะทุกคนมาค่ะ โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยคะทุกคน เนี่ยดูนะคะโอ้นั่นเอ้ย ทำฝักแม้วนะคะ อุ้ยทุกคนคะติดแม่ ติดทุกแบบทุกกิ่งทุกยอดเลยค่ะทุกคนคะ อันนี้ก็กินอร่อยมากๆเลยนะ ถึงมันมีหนามอะแต่ว่าหนามมันอ่อนนะคะอุ้มจับได้นะ วุ้นั่นหล่นแล้ว ร่วงแล้วค่ะ เยอะมากโอ้ย มะระขี้นก นะคะ แล้วก็พี่ๆเห็นไหมคะ ตรงนี้มันเป็นน้ำเต้านะ อุ้มเอาไม่ถึงค่ะ เห็นไหมคะ อุ้มเอาเนี่ยเอานี่น้ำเต้า โอ้ยเยอะมาก ฝักแม้วนะคะ เต็มเลยค่ะทุกคนนั่นนะคะมันขึ้นไปถึงแบบข้างบนยอดตรงนี้เลยนะ โอ้ยแม่เจ้า ดูมันมาขึ้นอยู่ ตรงนี้นะคะติดดินเลย เอ้า มันร่วง อะไรเราจับอะไรก็ไม่ได้ร่วงทุกอันเลย เนี่ยทุกคน เอ้า มันร่วง เพราะว่า อ๋อ มันล้ม นะคะ โอ้ยทำไมเยอะอย่างนี้ นะคะทุกคน นี่ อืมเอาน้อยๆอย่างนี้ก็มีโอ้ยเยอะมาก มันขึ้นทุกที่เลยอะ ต้องใส่ถุงมือนะอ่ะมันก็ไม่เจ็บนะ โอ้ยน่ากินมากค่ะ โอ้ยทำไมมันเยอะมาก โอ้ย ดูมันมาอยู่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยพี่เขาเพิ่ง ปลูกปีแรกนะคะเนี่ย โอ้ยทุกคน อ่ะอ่ะให้อุ้มให้ดูตรงนี้เนี่ยดู โอ้ยนั่น พี่เห็นไหมคะ เนี่ย โอ้ยน้ำ โอ้โห สุดยอดมาก อือหือ โอ้ยอันนี้ก็ใช่ค่ะ โอ้ย นั่นหล่นอีกแล้ว แจกฟรีนะคะทุกคน แจกฟรีค่ะ โอ้ยทุกคน เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังอ่อนๆเลยอะเนี่ย แต่อันนี้เดี๋ยวเก็บยังไม่ยังไม่เก็บ เก็บไว้ก่อน มะระก็เต็มเลยนะคะทุกคน เห็นอุ้มไหมเนาะ มะระก็เต็มเลยนะคะ พี่ดูนะคะ มีอันนี้ด้วย มีบวบลายด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ กำลังติดลูกเลย โอ้เสียดายหิมะจะมาแล้วอ่ะ ไม่น่าเลยอ่ะ ดู ยอดฟักทองค่ะทุกคน โอ้ยเสียดายเนาะบัดนี้ อือหืออันนี้โอ้ยมะเขือเทศนะคะทุกคน เนี่ย เราขอเก็บมะเขือเทศแล้วกันนะ นะคะ สดๆนะคะ โอ้ยขอเก็บมะระด้วยแล้วกันนะคะ เจ้าของสวนนี่ เนี่ยค่ะ อืม โอ้ยนี่เอาไปเอาพันธุ์ เอาพันธุ์นั้นสุกแล้ว มะระ ดูมันขึ้น ขึ้นได้น่าสงสารมากเลย แล้ว เสียดายมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าหิมะจะมาแล้วเนาะ อุ้ย ยอดน่ากินมาก ให้ดู ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีสารพัดผักนะคะทุกคน มีทั้งฟักแฟงนะคะ มีฝักแม้ว มีฟักทอง มี มะเขือเทศนะคะ มีถั่ว มีทุกสิ่งอย่างเลยค่ะบ้านนี้ ฮะ ไปข้างล่าง เมื่อกี้อุ้มอยู่ข้างล่างนะคะ เยอะมาก มีมะระด้วย เอ๊ะ เห็นเมื่อกี้แยะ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 มันหายไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวอุ้มหาไม่เจอ นี่เมื่อกี้เจออุ้มเด็ดไว้อยู่ตรงนี้นะ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ยเยอะมาก เอ๊ะดอกฟักทองอ่อนก็ไอ้ลูกฟักทองอ่อนก็กินได้เนาะพี่ๆเนาะ ทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะน่าจะกินได้นะ โอ้มีบวบด้วย อันนี้ที่อุ้ม เก็บไว้เมื่อกี้นะคะทุกคน แล้วร่วงอ่ะเมื่อกี้อ่ะเนี่ย นี่ดึง นั่นร่วงแล้วค่ะ ดู เอ้ามันร่วง ดู ทองเอ้ยน้ำเต้า อันนี้ก็เป็น ผักแมว โอ้ย นั่น ร่วงลงมาติดมืออีกละ พี่ๆเห็นทุกคนเห็นฟักทองน้อยไหมคะ บ้านนี้มีทุกอย่างเลยนะ ทุกคนดูตรงนี้นะคะ มันจะเยอะไปไหนคะ เนี่ยดู อันนี้มันจะไปไหนคะทำไมมันอะไรเนี่ย มันเยอะมากเลยค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวอุ้มเก็บมะระก่อนนะคะ นี่เพราะว่ามันเริ่ม เนี่ยมันหนาวแล้วมันแข็งละ อุ้มต้องเก็บมือเดียวนะคะทุกคนมันตั้งมันตั้ง <laughs> ออกกระเมน มันตั้งขากล้องไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อุ้มตั้งขากล้องไม่ได้ ต้องเก็บมือเดียวนั่น เยอะมากเลยค่ะทุกคนดูตรงนี้นะคะ เต็มเลยค่ะโอ้ย จะได้ โอ้ยอันนี้มันมามีตรงนี้นั่งร้องด้วย มาระ นี่ ผมเก็บ ไปก่อนเนาะ นะคะ ทุกคนดู เยอะมากนะคะเป็น น่าจะเป็นห้าหกสิบลูกอยู่นะคะ อันนี้ก็มะระขี้นกนะ บวบด้วยอ่ะดูสิมันไอเนี่ยแล้วค่ะทุกคน บวบเนี่ย มันเจอความเย็นเห็นไหมมันจะก็ตายแล้ว นะคะ แต่มะระมันทนอยู่ เต็มเลยนะคะมะระขี้นกนะคะ เอามะเขือมาไว้ข้างบน เขาอยากอุ้มจะให้ทุกคนดู เอาเอา มันจะขาดของเขาบอนี่ เอา <laughs> นี่ ทุกคนดูอุ้มอุ้มอยากให้ทุกคนเห็นเนี่ยนะ ก็เลยแบบดู บวบค่ะ ใหญ่มากอลังการนะคะ โอ้ยตรงนี้ผักก็เยอะ อ่ะมะเขือเทศอันน้อยๆอย่างเงี้ยตำใส่ส้มตำอะไร เฮ้ยมาละทุกคน นี่ เอาไปทำพันธุ์ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแก่แล้ว ทำได้ไม่ต้องเลย เพราะว่าเขาจะจัดการทิ้งแล้ว เดี๋ยวอุ้มขอมาเก็บ มะเขือเทศก่อนนะคะ ทุกคนมันเยอะมากเลยนะ อุ้มก็แบบ ยังช็อกอยู่นะคะ มาบ้านนี้ทีไรยังช็อกทุกทีค่ะ ทุกคนค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะเออ อ๋อ อันนี้เราให้เจ้าของเขามาเก็บดีกว่า อันนี้พี่ๆไม่เห็นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของเขามาเก็บ คลิปนี้นะคะ มันจะมีสั่นๆเป็นบางช่วงนะทุกคน เพราะว่าอุ้มต้อง ถือกล้องข้างหนึ่งนะ แล้วก็เก็บผักข้างหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็นรั้วขึ้นไปเนาะ พี่เขาก็ใส่เพื่อที่จะให้แบบผักมันเลื้อยขึ้นเนาะ อุ้มก็แบบ ตั้งกล้องไม่ได้นะคะ ทุกคน อุ้มต้องขอโทษด้วยนะคะ คลิปนี้ถ้าแบบสั่นๆเป็น action ไปหน่อยเนาะ ก็ถ้าดูตรงไหนไม่ได้ก็กดกดข้ามไปกันกันนะคะ ทุกคน มาเก็บมะเขือเทศก่อนนะ เยอะมากนะคะ นี่ก็ได้แล้วมะระหลายลูกเลย ไอ้ฝักแม้วมันขึ้นทุก มันขึ้นทุกแบบ <laughs> ตรงไหนที่ว่ามีมีกิ่งมีก้านมานะ โอ้ยอันนี้มะระก็แบบแก่จนจนเน่าเลยอ่ะทุกคน เสียดายเม็ดมากเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาหาอีก มีเยอะค่ะ ฟักทองก็โอ้ยฟักทองก็แบบแก่เต็มที่แล้วอ่ะ เยอะมากค่ะทุกคน เยอะอีหลี มะเขือเทศก็แบบ มันยังเขียวๆอยู่เลย อ่ะเก็บไปค่ะเก็บ เก็บไปค่ะ ก็การที่เรานะคะได้มารู้จักกับคนไทยเนี่ยมันก็ทำให้เราหายคิดถึงแบบ บ้านนะคะ ได้ไประดับหนึ่งค่ะทุกคน หลายคนนะอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เอ้า ที่เยอรมันที่ประเทศอื่นๆก็มีคนไทยไม่เห็นเขาแบบจะดีใจอะไรอย่างเงี้ยนะ มันไม่เหมือนกันนะทุกคน อุ้มจะบอกให้ เพราะว่าที่เซอร์เบียเป็นประเทศเล็กๆนะคะ แล้วมีคนไทยมาอยู่ไม่ถึงสามร้อยคนนะคะ ทั้งประเทศมันไปเทียบกับเยอรมันสวีเดนอะไรเงี้ยไม่ได้เลย ดังนั้นการที่เราน่ะอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งทุกคนแล้วเรามีคนไทยนะคะ แล้วเจอคนไทยแบบบ้านเดียวกันอย่างเงี้ย แล้วแบบใจดีเนาะแบ่งปันกันนะคะ นู่นนี่นั่นโทรถามนะคะว่ามีนี่กินไหมนะคะ นู่นกินไหมอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งไม่ได้ว่าจะเป็นแบบ คนไทยนะ แบบที่อยู่ประเทศที่แบบ เจริญหรือไม่เจริญนะคะ มันอยู่ที่ว่าเออเราเป็นคนไทยเราอยากแบ่งปันอยากแบ่งปันกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ อุ้มคิดว่าจะต้องมีคนสงสัยอยู่แล้วว่าเอ้ยทำไมแบบ เฮ้ยอะไร คนไทย แล้วเป็นยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะพี่ๆนะแต่คือคืออย่างที่อุ้มบอกนะมันไม่เหมือนกันนะคะคือเซอร์เบียคนมาอยู่น้อยอย่างที่อุ้มบอกนั่นแหละอืม นั่นแหละค่ะเราเวลาเราเจอคนไทยเราก็จะดีใจนะเนาะ ยอดฟักทองเอ้ยดอกฟักทอง โอ้เยอะมาก อุ้มให้ดูเนี่ยนะคะอุ้ม ทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็ นี่มาระตรงนี้ก็เต็มเลยจ้า นั่งอยู่ในดงผักวันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะคะแต่มาเก็บเอง <laughs> แล้วให้ตังนางก็ไม่เอาด้วยนะอุ้มต้องอุ้มต้องเอาตังให้ไอ้ตัวเล็กอะเป็นเงินแบบไปซื้อไอติมอะไรเงี้ยนางถึงจะให้เอานะคะถ้าแบบ อ้าวพี่กอมให้ตังค่าผักอะไรอย่างเงี้ยนางบอกนางไม่เอาค่ะ เราก็แบบเกรงใจนางมากเลยนะ แล้วเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะทุกคนเจ้าของบ้านไปตลาดค่ะดิฉันเฝ้าบ้านนะคะแล้วก็เก็บผักไปจ้า <laughs> มาค่ะทุกคนไปเก็บตรงนู้นอีกค่ะมาค่ะ ค่ะ อันนี้อยากให้ทุกคนดูมากดู สุดยอดไหม คือมันติดแบบ เอ้า เนี่ย ทุกคนดูนะ โอ้โหเต็มเลย เอ๊ะบางอันมันหนามมันมันเยอะอะบางอันหนามมันไม่เยอะอะเนี่ย เยอะมากค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่ยังไม่เก็บเก็บอันอื่น อ๋อ ตรงนี้คือฟักทองญี่ปุ่นพี่ๆจะเห็นไหมคะเนี่ยโอ้ยดูดิ เนี่ย ฟักทองญี่ปุ่นโอ้ย อยากให้พี่ๆเห็นนะแต่ว่ามันดูไม่ได้อะ โอ้ยรสเมนเตน เออทำไม เหมือนอยู่เมืองไทยแท้ ทุกคนคะดูนะ น่ากินมากค่ะ อืมเก็บยอดมะระนะคะ มะระอะไรเนี่ยยอดมะระ อ่ะใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เอานี่คือยอดมะระอ่ะนี่ค่ะมะระ อืมชอบมะระมาก มากมากนะคะ นี่ก็มะระค่ะทุกคน ยอดมะระ โอ้โหอย่างสวยเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นยอดมันนี่ไงยอดมะระ อันนี้ที่อุ้มเก็บนะคะแล้วก็ยังมีที่ยังไม่เก็บนะทุกคน แล้วก็อันนี้มันซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มให้ดู อ้าค่ะค่ะนี่ดูนะคะอู้โอ้ยนั่น หลุดแล้วแต่อันนี้ทำไมน้ำเยอะจัง ว้าย น้ำเยอะมากค่ะโอ้ เหมือนทุเรียนเลยอะ เนี่ย โอ้ย ดูนะอันนี้มันจะไม่ค่อยมีหนามหรือว่ามันแก่ อันนี้ไม่ค่อยมีหนามทุกคน น่ากินไหมคะกรอบๆเนี่ย เนี่ย เยอะมาก นะคะ เยอะมาก ลูกเล็กๆกำลังติดเลย อ่ะอันนี้ยังไม่เก็บหรอกถ้ามันไม่หลุด เอาอันนี้ไปก่อน โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่หลุดก็ให้มันอยู่ไปก่อน นี่ค่ะทุกคนเยอะมาก เต็มกะละมังค่ะค่ะ โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะคะคุณ โอ้ย ทุกคนทำไมมันเยอะอย่างนี้คะ แต่อุ้มไม่เก็บนะอุ้มจะมาเก็บมะเขือเทศ มะเขือเทศต้องเอาเขียวๆอย่างเงี้ยไปตำส้มตำเนี่ยอร่อย อันที่สุกมันก็ร่วงละ แล้วก็ เอ๋ค่ะ นะคะ อันนี้มาซ่อนอยู่ตรงนี้ว้านู่น โอ้ย จับก็หลุดเลยไม่น่าเลย ทุกคน เนี่ยแต่อันนี้หนามแข็งๆเชียว โอ้ยน้ำ นี่มะเขือเทศเรา
ดำหมดเลยเนาะมันอยู่กับดินเนาะ
เออ มันดกโพด เนี่ยงามขนาด โชว์ค่ะโชว์ ปาติโท
มีไหมอ่ะ ลูกใหญ่ๆไม่มีแล้ว
น้ำเต้าไม่
ปลูกง่ายปลูกง่าย ปลูกง่ายอยู่ไหม
เก็บเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี
ไม่มีลูกเล็กเนาะพ่อก็คิดถึงลูก
่ ฟักแม้วค่ะ คนไทยปลูกเองนะคะทุกคนค่ะ ไม่มีสารพิษเลยใช่ไหมคะ เจ้าของสวน
ค่ะ
ไม่มีสารพิษเลยค่ะ ก็คือเก็บปุ๊บกินได้นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะอ่ะมาระอุ้มอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนที่อุ้มเก็บเมื่อกี้ก็ได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวมาเจอกันที่หน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สาวไทยใจแกร่งในเซอร์เบียค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ
I seem really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심.